โอ้ยนั่งดีๆก่อน สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายแต๋วสิพามากินตำตำบักหุงเหิมเด้อจ้าตำบักหุงเหิมคือเก่าละจ้าแล้วกับกากหมูจ้าตำบักหุงเหิมแม่จ้านี่ตำบักหุงเหิมข้าวปุ้นจ้าเห็นบ่จ้าเห็นบ่จ้าเห็นบ่จ้านี่จ้าข้าวปุ้นมามื้อนี้มาแซ่บๆกับยายเตี๋ยวเด้อจ้าโอ้ยน้ำลายไหล <laughs> มาเด้อจ้าไทยก็ได้ฟังลาวก็ได้ เอฟ ซี สุผู้สุคนอยู่อันเมืองนอกนี่ล่ะจ้าอยู่อันบ้านเฮาก็ได้เนาะเมืองไทยเนาะจ้ามากินข้าวกับยายเตี๋ยวกินข้าวปุ้นตำบักหุงเหิมกินตำบักหุงเหิมอืมลองลองซิมันก่อนจ้ะอืมหุงเหิมหวานแจ๋วจ๋อแล้วจ้ะผักก็คือเก่าล่ะจ้ะอืมแซ่บแซ่บเผ็ดสะใจจ้ะอืมลูกสาวเขาตำให้กากหมูเขาก็เฮ็ดเองจ้ะอืมกากหมูแซ่บคือเก่าจ้ะคืออยากกินตำบักหุงเหิมมื้อนี้ก็ฝนอากาศบ่ดีทั้งฝนทั้งสะเนอทั้งฝนทั้งหิมะแม่จ้ะยายแต๋วนั่งดีๆก่อนจะกินแซ่บๆเห็นบ่จ้ะโอ๊ยบ่ได้ที่เอาผ้าขนหนูหลานสาว <laughs> ออกก่อนมาจ้ะแซ่บๆนำกันหลานบ่อยู่หลานไปโรงเรียนจ้ะ ยายเตี๋ยวพาแซ่บไปแล้ว ตำบักหุงเหิม อืม ตอนใหญ่ๆจ้ะ ตอนบักหุงเหิม แซ่บคือเก่า ผักกับผักคือเก่านั่นล่ะจ้ะ มันเนี่ยบ่มีผักหยังหลาย ลวกผักสะเดาตามหมู่บ้านนี่ล่ะ ก็เลยเอามาอุ่น อืม ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดจ้ะ ขับรถมา ขับรถมอเตอร์ไซค์มาโอ้ยฝนกับสโนว์ปนกัน หนาวจ้ะมัน อากาศ เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาว ฝากอัน บอก เอฟ ซี ทุกคนด้วยจ้ะ ที่เขามาเป็นกำลังใจยายเตี๋ยว ขอบคุณทุกผู้ทุกคน จ้ะ ถ้าเขามากดไลค์กดแชร์ก็ได้ น้ำส้มตำ อืม สดน้ำจ้ะ อืมแซ่บคือเก่า ผักกระเดาลวก ยอดอ่อนๆ กินกับส้มตำ แซ่บจ้ามาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาสอบแซ่บกับยายจ๋อ แซ่บแต่กะเผ็ดจ้ะ สดน้ำ สดน้ำจ้ะ พักตักน้ำให้ มันไหลให้เบิ่งจ้ะ น้ำไหล ให้เห็นน้ำน้ำจะได้สดน้ำ เขาให้เป็นตอนโคโลเคเลย ซื้อ ว่าเป็นมะฮุ่งสุก ก็เลยซื้อใส่ตู้ไว้ มาพอสมาปาดกิน แข็งกระแด้อยู่ อ๋อตำซะสันแล้วก็ ก็เลยมาตำจ้ะ มาตำสู่พี่สู่น้องกินมาเด้อ มากินกับข่อยเด้อมื้อเจ้าเอ้ย ครับเจ้า เรื่องน้ำส้มผักก็เอาน้ำอันส้มตำเด้อจ้ะ น้ำหลายๆแซ่บคือเก่า เอาอันนี้ถาดไว้ จะได้เห็นน้ำมันไหมจ้ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บจุใจเลย สะใจเลยจ้ะ มาเด้อจ้ะมาเด้อมาเด้อ กินตำบักหุงน้ำไข่ อืม เผ็ดจ้ะ แซ่บคือเก่า ได้เตี๋ยวผ้าแซ่บมาเนอะ หลังจากเลิกงานยามเช้าก็ได้ ยังสิไปต่ออีกอยู่จ้ะ เผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดแห้งหลาย เอาตำแบบ ใส่พริกแห้งไหม เผ็ดคักอีหลีจ้ะ อืม ผัก ต้องแกแน่หรอ กากเนื้อก็แซ่บ ก็น่าสดแซ่บ ตำบักหุงเหิม อืม โดดน้ำจูด อืมจ้ามา สดกระยายเตี๋ยว อืม รสชาติ เปรี้ยวมันนั้นแล้วก็หวานบักหุ่งจ้ะ เปรี้ยวหวาน บักหุ่งนี่ก็หวาน อืม สะใจ สะใจสะใจ เผ็ดขนาดจ้ะ อืม กินบ่เบิดดอกเด้อนี่ต้องหาตัวซอย <laughs> ต้องหาตัวซอย <laughs> เส้นข้าวปุ้น อืม เผ็ดสะใจ มาจากแซ่บๆกับยายเตี๋ยวคือเก่า เป็นจังไดน้อบ้านเฮา ได้หยังกินน้อ ฮ้อนบ่จ้า ทางไทยเฮาแหมจ้าฮ้อนบ่ฮ้อนบ่ ข่อยอยู่พี่คือหนาวแท้ โอ้เผ็ดจ้ะ ข่อยอยู่พี่คือหนาวแท้ ขับรถมอไซค์กับใส่เสื้อ กันหนาว ใส่ส่งกันหนาว แล้วก็มนุษย์ต่างดาว ก็มนุษย์ต่างดาวพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อืม เผ็ดหลายก็สิซาวน้ำข้าวปุ้นนี่ล่ะจ้ะ อืม กินกับมาม่าติดปากติดคอ ยายเตียวเนี่ยก็ได้เนาะ <laughs> อืม ของมันแซ่บ บ้านเฮาช่วงนี้คือสิ พากัน หว่านข้าวแซวๆอยู่เนาะจ้ะ ฝนตกแน่ก็สิหว่านข้าวกันละติเนาะ เอาใจซอยเด้อจ้ะเอ้ยสู้ไปนำกัน มาสู้ๆกับยายเตียว ยายเตียวก็สิสู้ๆเพื่อมื้อเจ้าคือกันล่ะจ้ะ เบิ่งน้ำส้มผักเอ้ยน้ำส้มผักพะนะ ขอโทษขออภัยเว้าผิดเว้าเถอะน้ำส้มตำ <laughs> ตำส้มบักหุ่งเหิม น้ำสะใจเลยจ้ะ อืม เผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บ อืม เครื่องเผ็ดเครื่องแซ่บ อืม อืม ปุ่มมันห่วยใส่ ใส่น้ำ เผ็ดเผ็ดเผ็ดทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ผู้ลางคนก็คือจะวางเขาแล้วล่ะเนาะจ้ะ ทางบ้านเฮานะ ลูกชายอยู่บ้านก็ไปไถ หดหน้า เมื่อวานเนี่ย ท่านไหนวาน ยายว่า ไถไว้ก่อนจักหน่อยจักค่อยหว่าน ย่านมันแล้งย่านหญ้าขึ้นเขาแม่จ้ะ อืม โอ้ย ขอโทษขออภัย สวัสดีจ้า อุบัติเหตุเกิดได้เสมอ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ยายเตี๋ยวหน่อยด้วยจ้ากดซับตะไคร้ให้นำ เป็นกำลังใจกัน และกันจ้าโอ้ย ขอโทษขออภัย พอกันกับยายเตียวคลิปหน้าอิ่มแล้วจ้าสวัสดีจ้า